สวัสดีครับพวกเรานักศึกษาวิทยาลจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพานิชยการเชียงใหม่ครับพวกเราจะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของพระเจ้ากาวิละหรือพระบระมราชาธิบดีครับผมพระบระมราชาธิบดีหรือพระเจ้ากาวิละทรงเป็นเจ้าพระนครเชียงใหม่พระองค์แรกแห่งราชวงศ์ทิพย์ประจักษ์ทรงปกครองดินแดนล้านานามกวา่า5 7เมืองตลอดลรัชสมัยของพระองค์เป็นช่วงเวลาแห่งการศึกสงครามและการสร้างบ้านแปลงเมืองพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ชาตินำรุ และได้ร่วมกับพระอภิชาทั้งหมดและกองทัพพระเจ้ากรุงคนบรีเพื่อกอบคู้ดินแดนล้านนาจากพรามาและนําดินแดนล้านานานั้นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสยามด้วยพระปีชาสามารถของพระองค์จึงทําให้ขยายขอบพันธสีมาออกไปอย่างกว้างใหญ่ไพาศาลครับ On September 14, 1802, His Majesty King Buddha Yodfa c h u l a r o the Great Day for His Majesty graciously to arrange a ceremony for the coronation ceremony and aspis the พ y าจิรพาการ as His Majesty the King u ีสุริยวง i n อินทสุ a s ั k the title of มหาคติราชธานราชธานเจ้าคันทัศน์ศรีมาพระนครเชียงใหม่ราชธานี has the title of King เชียงใหม่ is is the largest in a านนาไทย 57 c i t i e s i n c l u d i n g n ง i หม่แล i ทั i n t h ืองทา a เหนือใน e ี n มี e s e กา n t วั e t ค i s ข i บ a s ณรว n ร a ช s า e าจัมรพบดีพ่อพระเจ้าเตวิละพาชื่อทิพย์จากวันฮั่นีอีหรฉีไม่กัวหวังเขา统治了泰他统治了南泰的五十七个城市在他的全个城市统治时期这是一个战争和界 建设家乡的手期，这是各东各王与土里国王的六兄弟和军军队一起，恢复让那土里土里，被缅甸的经理使让它成为西路王国。谢谢。พระบรมราชินีนาถพระเจ้ากาเวละ，he was the first king of c h a n g Mai of c i a n a i Dynasty. He ruled over 57 cities in Lanna Thai. Throughout his reign, it was a time of war and building a hometown. But he was the king of fighters, together with the Six Brothers and the army of King Thongburi to restore the independence of Lanna from Burma and brought Lanna to become the kingdom of Siam. With the ability and power, to fight His Highness was able to expand the border of Kantasima to land of Siam in a waste expanse, coupled with the loyalty that he gave to the Chakri Dynasty. Thanks for listening.